สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube
អញបានទេបងប្អូនទាំងគ្នាបាទប៉ុន្តែបងបងគាត់បញ្ជាក់ហើយបាទកំពុងតែត្រៀមបងប្អូនទាំងគ្នាហើយមេឃរោភ្លៀងទៀតបងប្អូនទាំងគ្នាឥឡូវនេះម៉ោងប្រហែលលោកពូម៉ោង2ប្រហែលហើយម៉ោង2ជាងណាបាទម៉ោង2ជាងហើយបងប្អូនទាំងគ្នាបាទបងប្អូនជួយ share បន្ទឿនផងបងប្អូនទាំងគ្នាបាទនៅច្រកព្រៃច័ន្ទបងប្អូនកំពុងគ្នាកំពុងត្រៀមបងប្អូនកំពុងត្រៀមបាទបងប្អូនយើងមកច្រើនណាស់បងប្អូនបាទហើយបងបងកងកម្លាំងយើងគាត់ប្រាប់មិញកំពុងតែត្រៀមហើយបងប្អូនទាំងគ្នាបាទបាទពួកវាក៏ចូលមកដែរបងប្អូនទាំងគ្នាពួកវាក៏ចូលមកដែរបាទអរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងគ្នាជួយ share វីដេអូនេះម្នាក់មួយផងអរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងគ្នាអរគុណ
จากคลิปนี้นะครับ คือเขมรมันขนคนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเสริมที่บ้านหนองหญ้าแก้ว และไอ้เขมรคนนี้นะครับ มันก็บอกว่าตอนนี้พี่น้องของเรามาเยอะแล้วนะครับ คือแปลโดย TikTok นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันบอกว่าพี่น้องของมันมาเยอะแล้วตอนนี้ และมันก็ปรับกำลังใหม่ด้วยนะครับ คือปรับทัพกำลังของประชาชนมันแหละนะ เพื่อที่จะมาสู้กับทหารไทยของเรา และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปราบจลาจลนะครับ คือมึงคิดว่าเขาจะไม่หาวิธีตั้งรับมือกับมึงหรือไงนะ มึงจะมาแบบไหนเขารับได้หมดนะครับ เมนนะ ขอให้มาเยอะๆ แล้วก็มาช่วยดมแก๊สน้ำตาช่วยกัน แล้วหมวกแมสนะอย่าใส่ ถ้าใส่หมวกใช่ไหมแก๊สน้ำตามันเข้าไปในหมวกมันออกมาไม่ได้ เท่ากับมึงอ่ะสูดแก๊สน้ำตาไปเต็มๆ มึงรู้ไหม แล้วก็แมสก็อย่าใส่ ถ้าใส่แล้วปิดอย่างนี้ใช่ไหม แก๊สมันเข้าไปมันก็ออกมาไม่ได้ เท่ากับเรารับแก๊สเต็มๆนะเหมนอย่าใส่อะไรทั้งนั้น คือตัวเปล่าๆเลย ยืนสู้กับแก๊สน้ำตาเลยนะเหมน เออ ต้องอย่างนี้